สุดยอดคนที่เรียนคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันจูนจิตกับตัวเองได้สำเร็จ คุณได้ตื่นรู้โลกของภายในที่แท้จริง คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ครูพัฒน์ ได้ถ่ายทอดเทคนิคเกี่ยวกับโลกจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นคืออะไร สิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณเปลี่ยนชีวิตโลกใบนี้ได้ คือการให้คุณเห็นศักยภาพในตัวของคุณที่มีพลังมหาศาลมากๆ ซึ่งหลายคนถ้าไม่ใช้กฎของการดึงดูดหรือความเชื่อมากพอว่าตัวเองสามารถที่จะสร้างโลกใบนี้ให้คุณมั่งคั่งได้ จะไม่มีโอกาสมองเห็นและไปแตะสิ่งสิ่งนั้นได้แน่นอน หากวันนี้คุณมีความเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของคุณหรือโลกภายในของคุณมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณเห็นภายใต้ศักยภาพนี้นะคะ จะหากการกด ทับ พลังงานของคุณหรือกดทับสิ่งที่คุณเก่ง สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเปลี่ยนจากคนอื่นวันนี้เรามาดีท็อกทิ้งค่ะ พลังงานของคนอื่นนะคะ สิ่งที่คนที่คนอื่นยัดเยียดให้เราตั้งแต่เราเกิดมา วันนี้เราจงดีท็อกขึ้นและสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา ว่าฉันนี่แหละคือเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด และเป็นคนที่สามารถสร้างอะไรก็ได้ในปัจจุบันที่ตื่นรู้ ณ now ปัจจุบัน คือศักยภาพของตัวคุณเองที่มันมีมหาศาล แต่คุณไม่เคยขุดมันออกมาใช้ คอร์สนี้มันทำให้คุณได้รู้ตัวตนของคุณมากขึ้น และมันรู้ว่าคุณ สามารถมีอำนาจควบคุม สิ่งที่คุณต้องการภายใต้ของความคิดของคุณ และส่งออก ผ่านไปยังความเชื่อ เมื่อคุณเชื่อ เชื่อ เชื่อมากพอ แรงขับเคลื่อนข้างใน จะทำให้คุณเดินไปสู่เส้นทางที่คุณปรารถนา ครูคิดว่าคอร์สนี้มันเหมาะกับคนที่ ต้องการ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา คอร์สนี้ครูใช้พลังงานของกฎแรงดึงดูดเชื่อมกับ เอ็น แอล พี ค่ะ คือพลังงานของความเชื่อการสะกดจิตนั่นเองมาใช้ในคอร์สนี้ ใครต้องการเปลี่ยนชีวิต ทักสอบถามครูพัฒน์เข้ามา